เฮ้ยพี่เฟิร์นวันนี้ไม่ไปทำงานเหรอครับสายมากแล้วนะ
ไปสิ แต่พี่ไม่ต้องรีบแหมฟรีแลนซ์อย่างพี่ทำงานที่ไหนก็ได้ ยิ่งสมัยนี้นะไนท์มี co-working space ชีวิตพี่ง่ายขึ้นเยอะเลย
หึ เอ๊ะคำว่า co-working space เนี่ยมันคืออะไรอะครับพี่เฟิร์นแล้วมันทำให้พี่เฟิร์นทำงานสบายขึ้นได้ยังไงอะครับ
Co-working space เนี่ยถ้าแปลตามตัวนะก็คือพื้นที่ที่ใช้ทำงานร่วมกัน ก็หมายถึงว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็ทำงานได้ ตอนนี้เมืองไทยเนี่ยมีหลายที่เลยนะ อย่างห้องสมุดเนี่ยเขาก็ทำเป็น co-working space แล้ว ไอเดียหลักก็มาจากบรรดาสตาร์ทอัพแหละที่เขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเวลาเราอยากสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆเนี่ยไม่เห็นจำเป็นจะต้องถูกตีกรอบ ให้อยู่แค่ในบริษัทหรือว่าในห้องประชุมเลย เขาก็เลยตั้ง co-working space ขึ้นมาเพื่อเป็นพื้นที่รวบรวมความคิดสร้างสรรค์ใครที่อยากจะทำธุรกิจมีไอเดียก็มาต่อยอดความรู้ได้ที่สำคัญนะ แถมยังไม่ต้องไปลงทุนบรรดาอุปกรณ์สำนักงานให้ยุ่งยากแล้วก็เปลืองตังค์อีกด้วย
อืมเอ๊ะแล้ว co-working space อะครับเขามีดียังไงอะครับผมเห็นทั้งภาครัฐและเอกชนนะตอนนี้กำลังสนับสนุน co-working space อย่างภูเก็ตและเชียงใหม่อะครับ
ใช่ค่ะ อย่างที่เชียงใหม่เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นแหล่งรวบรวมธุรกิจขนาดเล็กที่ถือว่ามีศักยภาพเลยนะ โดยเฉพาะบรรดาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว การแพทย์
อืม
ไบโอเทค หรือแม้แต่ธุรกิจอื่นๆที่เป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ที่จังหวัดเชียงใหม่รัฐบาลเขาก็เลยมีการสนับสนุนให้ตั้ง Co-working Space โดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไหน เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายให้กับบรรดาผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่ตั้งเป็น Co-working Space ซึ่งนอกจากจะมีอุปกรณ์สำนักงานให้ใช้ แล้วก็ยังมีการหาพันธมิตรต่อยอดจับคู่ธุรกิจที่สำคัญใครที่ไม่มีแหล่งเงินทุนเขาก็จัดหาให้อีกด้วยแหละไน
อืมแล้วที่ภูเก็ตล่ะครับเป็นยังไงบ้างอะครับ
ที่ภูเก็ตเนี่ยเขาว่ากันว่าเป็น hub ของอาเซียนเลยนะ เพราะว่าเราอยู่ข้างล่างใช่ไหมอยู่ภาคใต้ติดทะเลสวยงาม แถมยังมีพี่ใหญ่ของสตาร์ทอัพอย่างสิงคโปร์กับมาเลเซียอยู่ใกล้กับเราอีกด้วย
โหยดีเลยอะครับเนี่ยชีวิตนั่งริมหาดจิบเครื่องดื่มนั่งพิมพ์งานนี่โอ้โหชีวิตในฝันผมเลยอะพี่เฟิร์น
แต่ว่านายต้องไปทำงานแล้วไหมนะ
หึเฮ้ยสายแล้วจริงๆด้วยไปแล้วครับพี่เฟิร์นสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เอาบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ ส่วนใครนะคะที่ไม่อยากไปไกลค่ะ ที่กรุงเทพมหานครก็มี Co-working Space นะคะอย่าง Hubba Co-working Space ที่เรียกได้ว่าเป็นแห่งแรกของเมืองไทยค่ะ เมื่อสองพี่น้องที่เป็นเจ้าของเนี่ยต้องหอบงานหนีน้ำท่วมในปี 2554 ไปอยู่พัทยานะคะต้องไปอาศัยตามร้านกาแฟ หาสัญญาณ Wi-Fi ซึ่งก็เป็นจุดพลิกผันให้พวกเขาหันมาสนใจแนวคิดของ Co-working Space ค่ะ ก็เลยอยากทำให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของฟรีแลนซ์แล้วก็สตาร์ทอัพซึ่งก็นำบ้านหลังเก่ามาตกแต่งใหม่บรรยากาศร่มรื่นทีเดียว ด้วยต้นไม้ใหญ่ๆสวนหลังบ้านพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน